เราควรปฏิบัติต่อผู้เชื่อตามระดับจิตวิญญาณของเขาแตกต่างกันใช่หรือไม่ ในการปฏิบัติต่อผู้อื่น พระคัมภีร์แนะนำว่าให้เราปฏิบัติโดยใช้ปัญญา แล้วก็ใช้พระเยซูเป็นแนวทาง เป็นหลักการในการปฏิบัติต่อผู้อื่น เมื่อเราดูพระเยซูพระองค์ทำอย่างไรกับพวกหญิงโสเภณี พวกคนขายชาติอย่างคนเก็บภาษี คนบาปคนชั่วทั้งหลาย คนคบชู้ คนขี้โกง คนข่มเหงคนอื่น คนเหล่านั้นที่เป็นคนบาปเนี่ยพระเยซูปฏิบัติเขาอย่างอ่อนโยน อย่างนุ่มนวล แล้วก็ไม่ว่าเขาบาปแค่ไหนพระองค์ก็ยอมรับเขา พระองค์ให้อภัย พระองค์ช่วยเขาจะเริ่มต้นใหม่ ดูเหมือนว่าพระเยซูปฏิบัติต่อผู้ที่เป็นเด็กน้อยฝ่ายวิญญาณ เป็นทารกในฝ่ายวิญญาณ อย่างอ่อนโยน เหมือนกับแม่ที่ปฏิบัติต่อลูกน้อยเนี่ยอย่างอ่อนโยน แต่พอคนเหล่านั้นเติบโตขึ้น พระเยซูปฏิบัติต่อเขาเข้มงวดขึ้น จริงจังขึ้น หนักแน่นขึ้น แล้วก็เน้นเรื่องวินัยมากขึ้น ก็เหมือนกับพ่อแม่ที่เมื่อลูกโตขึ้น ก็ไม่สามารถป้อนนมลูกทำทุกอย่างให้ลูก แต่ต้องฝึกให้ลูกทำบางอย่าง ในวิวรณ์แตกต่างกันอย่างชัดเจนเมื่อมองดูพระเยซูในมัทธิว มาระโก ลูกายอห์นเนาะ พระเยซูพูดกับคนเก็บภาษี หญิงล่วงประเวณีต่างๆ อย่างอ่อนโยน แต่พระเยซูในวิวรณ์เนี่ยให้จอห์นเขียนจดหมายไปหาคริสตจักรต่างๆ ซึ่งเป็นคริสเตียนเข้มแข็งแล้วเป็นคริสเตียนมานานแล้ว พระเยซูบอกว่าเรารู้จักแนวการกระทำของเจ้า ถ้าเจ้าไม่กลับใจจงกลับใจใหม่ไม่งั้นเราจะมายกคันประทีปไปจากเจ้า ดูเหมือนว่าพระเยซูปฏิบัติต่อแต่ละคนเนี่ยตามการเติบโตฝ่ายวิญญาณของเขา พระองค์ทรงรู้จักเขาดีว่าเขาเป็นอย่างไร แล้วก็พระองค์ก็ปฏิบัติเหมาะสมกับเขาอย่างนั้น ในฐานะที่เราเป็นสาวกของพระเยซู สิ่งที่เราควรทำก็คือว่าเราควรอ่อนโยนและให้โอกาสสำหรับคนที่อ่อนแอ เราควรจะเสริมกำลังสำหรับคนที่ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตใหม่ให้มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากขึ้น เราควรเตือนสติสำหรับพี่น้องที่เติบโตเข้มแข็งในฝ่ายวิญญาณระดับหนึ่ง แต่ว่าเขาเริ่มเดินออกห่างจากทางของพระเจ้าหรือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องควรเตือนสติเขา เราควรยืนกรานอย่างหนักแน่นสำหรับบรรดาผู้นำทั้งหลายที่ผู้นำฝ่ายวิญญาณที่กำลังหลงออกไปจากทางของพระเจ้า เพราะว่ามันจะทำสร้างความเสียหายมากมาย เปาโลเอ่ยพระเยซูเอ่ยเข้มงวดกับคนเหล่านั้นที่เป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณ แล้วก็ยังทำผิดซ้ำๆเดิมๆต่อไปอีก ดังนั้นเราควรปฏิบัติต่อคนทั้งหลายโดยใช้สติปัญญา แล้วก็คำนึงถึงสถานะฝ่ายวิญญาณของเขา การเติบโตฝ่ายวิญญาณของเขา วันนี้ถ้าพระเจ้ากำลังเข้มงวดกับเรา ก็ขอบคุณพระเจ้าแสดงว่าเราเติบโตฝ่ายวิญญาณพอสมควรและไม่ใช่ทารกอีกต่อไป ไม่ต้องกินน้ำนมละแต่เริ่มกินอาหารแข็งนะครับ แต่ว่าถ้าวันนี้พระเจ้าปฏิบัติต่อเราอย่างอ่อนโยน อย่างให้โอกาสกลับใจใหม่กลับใจใหม่นะ เตือนเบาๆนะก็แสดงว่าอาจจะยังเป็นเด็กอยู่นะครับ ก็ขอพระเจ้าพัฒนาชีวิตของเราที่เราจะละทิ้งความบาปต่างๆเหล่านั้น แล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในฝ่ายวิญญาณ และเมื่อเราปฏิบัติต่อผู้อื่น ให้เราคำนึงถึงสถานะในฝ่ายวิญญาณของเขาว่า ตอนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะครับ ดังนั้นก็ให้จงปฏิบัติต่อคนเหล่านั้นโดยใช้สติปัญญาอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยว่าให้พระองค์ประทานสติปัญญาแก่เราว่าเราจะตอบสนองเขาอย่างไรดี แล้วก็เราจะได้มีคำตอบที่ดีสำหรับคนเหล่านั้นครับ